เดี๋ยวจะต่อยางล้างออกให้มันให้คราบเมือกมันหายให้หมด แล้วก็ตากแดดให้แห้ง ล้างออก ล้างคราบเมือกออกให้หมด ล้าง ฉีดเลยไม่มีหลุด ไม่มีหลุดนะถ้าพ่นน้ำยา ขยายฟิล์ม พอดีพอดีฉีดยังไงก็ไม่หลุด ฉีดแรงยังไงก็ไม่หลุด ไม่มีหลุด ไม่มีหลุด ฉีดล้างไปเลย ล้างไป ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด ล้างออกให้หมดล้างให้ดีแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้ง แล้วก็ให้พ่นแลกเกอร์ครับ คือจบงานเลย แค่นี้ จบงานเลย ง่ายๆลองไปทำดูเด้อ